ดูเหมือนว่าคุณจะตื่นเต้นในการทำงาน เหมือนว่าคุณเริ่มต้นทำงานอะไรบางอย่าง คุณจะทำมันด้วยความสนุกสนาน ทำมันด้วยความตื่นเต้นน่ะ เพื่อนๆ กระตือรือร้นน่ะ ถึงแม้ว่า งานตัวนั้นน่ะ เพื่อนๆ จะยังไม่มีประสบการณ์ แต่เพื่อนๆ ก็จะตั้งใจในการทำงานก็ได้ เพราะว่ายังเป็นแค่เด็กอยู่ อาจจะอ่อนประสบการณ์ แต่คุณก็ตั้งใจเพื่อนๆ หรือบางคนก็ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่สำคัญสำคัญ เพราะว่าเขามองเห็นคุณสมบัติของคุณ หัวหน้าเลือกคุณก็ได้ เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีความชัดเจน ซื่อสัตย์ เชื่อถือได้ เป็นคนที่มีความยุติธรรม ตรงตามสเปคเพื่อนๆ เขาก็เลยเลือกคุณก็ได้ แล้วคุณเป็นคนที่รักสวยรักงามนะเนี่ย คุณเป็นคนหน้าตาดีด้วยเพื่อนๆ เขาก็เลยอยากให้คุณทำงานตรงนี้ หรือว่าถ้าคุณทำอาชีพส่วนตัว คุณเป็นคนที่รักสุขภาพตัวเองก็ได้ ชอบออกกำลังกาย ชอบทำตัวเองให้สวยอยู่เสมออย่างนี้ก็ได้เพื่อนๆ คุณถึงดูเป็นคนมีเสน่ห์ คนก็เลยชอบเข้าหาคุณ แล้วก็บางคนก็ชื่นชมในตัวคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่รักตัวเองเป็นเพื่อนๆ แล้วก็รักสุขภาพ นี่แหละ คนนิยมชมชอบคุณเยอะเลยเพื่อนๆ แล้วคุณเป็นคนที่แบบว่า คุณทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่มีศีลธรรม คุณยึดมั่นเกี่ยวกับความดีนี่แหละ คุณเชื่อเรื่องการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คุณเป็นคนแบบนี้ด้วย แล้วคุณก็เลยมีสิ่งดีๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่ คุณทำอะไรคุณก็เจริญเพื่อนๆ ไม่ว่าคุณจะทำงานกี่อย่าง ทำงานกี่ตัว คุณก็จะทำมันด้วยความตั้งใจเพื่อนๆ ทำอย่างหนึ่งสำเร็จแล้วคุณถึงไปทำอีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งไปเรื่อยๆ ถึงเพื่อนๆ จับงานหลายอย่าง แต่เพื่อนๆ ทำมันได้ทุกอย่าง เพื่อนๆ จะหลุดพ้น เนี่ย ตัวเนี้ยหลุดพ้น หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเคยคิด เคยเครียด เคยวิตกกังวลหลายๆ เลย เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสมองที่ไบรท์ แบบว่าคุณสามารถเอาความรู้ในตัวเองออกมาใช้ ความรู้ที่คุณมี พรสวรรค์ของคุณมี มาบวกกับพรแสวง คุณสามารถสร้างมันได้ด้วยสิ่งเหล่านั้น ความรู้เหล่านั้นมาสร้างเม็ดเงิน แล้วคุณก็ทำอะไรคุณก็จะสำเร็จ คุณรอรับข่าวสารนั้นได้เลย ความสำเร็จมันจะพุ่งทะยานมาหาคุณเลย ขอให้คุณลงมือทำ ทำมันด้วยความตั้งใจ แล้วก็อย่าลืมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอนะ ให้มันเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ เพื่อนๆ นี่ไง คุณจะเป็นคนที่สวยและรวยมาก สมบูรณ์แบบ รวยเงียบๆ รวยแบบไม่บอกใครเพื่อนๆ